คืนที่โรงแรมเก่าริมทะเลยังคงเย็นชืด แม้ไฟนีออนในล็อบบี้จะสว่างใส หนูดียืนมองวิวทะเลผ่านหน้าต่าง แสงจันทร์สะท้อนน้ำทะเลให้เห็นเป็นเส้นเล็กๆ หลงเหลือความเงียบงันในใจ เกิดอะไรขึ้นกับพี่ป้านกันแน่ เธอซุกมือในกระเป๋าเสื้อ ใบหน้าซีดจางที่ยังไม่หายจากคืนที่ผ่านมา น้ำตาคลอ แต่ไม่กล้าปล่อยออกมา เมื่อคืนนี้พี่ปั้นจับมือหนูดีในลิฟต์ ท่ามกลางเสียงฝนกระทบหลังคา เขาไม่พูดอะไร แค่สบตาเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนไหว หนูดียิ้มบางๆ พร้อมหัวใจที่เต้นแรง คืนนี้เราเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมไหม เขาถามเบาๆ เสียงนั้นราวกับกลัวคำตอบ เธอเอื้อมมือแตะแก้มเขาอย่างแผ่วเบา รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ทำให้โลกทั้งใบเงียบสงบ ทั้งคู่สูดกลิ่นฝนและความหวานขมของคืนที่ไม่คาดคิด หนูดีต้องกลับกรุงเทพก่อน พี่ปันยังต้องอยู่ทำงานที่นี่ ความรู้สึกยังไม่ชัดเจน แต่เหตุผลเก่าจากอดีตที่เขาไม่บอกทำให้เธอหวั่นใจ เขามีอดีตที่ถูกทำร้ายใจมากก่อน แม้จะพยายามปิดบัง แต่รอยแผลในใจไม่เคยจางหาย ความลังเลและความกลัวจะทำลายโอกาสครั้งนี้ ความลับที่ถูกปกปิด คือตัวขัดขวางความรักที่กำลังจะเริ่มต้น ในคืนที่สายลมหนาวพัดผ่าน พี่ปั้นส่งกล่องเล็กๆ ผ่านไปรษณีย์ถึงมือหนูดีพร้อมโน้ตที่เขียนด้วยลายมือสั่น ของคุณคืนได้ แต่ความรู้สึกผมยังฝากไว้ที่คุณเหมือนเดิม เธอเปิดอ่าน น้ำตารินไหล ฝ่ามือสั่นกุมกระดาษไว้อย่างแน่น เขารู้สึกเจ็บปวดแต่ก็กล้าสารภาพในบทเพลงของหัวใจ แม้คำพูดจะสั้นใจยาว แววตาของเขายังคงตามหลอกหลอนในทุกคืน และเธอไม่สามารถลืมได้เลยจริงๆ หนูดียิ้มทั้งน้ำตา เชื่อว่าบางความทรงจำแม้จะเป็นเพียงการลืมของ แต่หัวใจก็ยังคงจำพี่ปั้นไว้ตลอดไป แม้จะต้องแยกทาง แต่ความรู้สึกนั้นยังอบอวลเหมือนควันไฟอ่อนๆที่ไม่เคยจางหาย